ต้องบอกครับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเศร้านะครับ หญิงวัย หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี มนุษย์ที่อายุมากที่สุดในโลกเสียชีวิตแล้วครับ โดยสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ได้มีการรายงานครับว่ากระทรวงสุขภาพแรงงานและสวัสดิการของประเทศญี่ปุ่นได้มีการออกแถลงการณ์ในวันจันทร์ที่ผ่านมาครับว่านางคาเนะทานากะ เจ้าของสถิติมนุษย์ที่มีอายุมากที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ เสียชีวิตแล้วเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา ขณะมีอายุได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี ด้าน Guinness World Record ครับได้มีการแถลงการผ่านทาง Twitter ว่าพวกเขาเสียใจที่ได้ทราบข่าวการจากไปของนางทานากะ และว่าข่าวการเสียชีวิตของนาง ทานากะได้มีการยืนยันจากนายโรเบิร์ตยังที่ปรึกษาด้านอาวุโสชราภาพวิทยา ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญและเป็นผู้ที่ยืนยันสถิติการเป็นมนุษย์ที่อายุมากที่สุด ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ของนางทานากะ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วย ทางด้านของ Guinness World Record ได้มีการระบุอีกครับว่านางทานากะกลายเป็นมนุษย์ที่อายุมากที่สุดที่ยังคงมีชีวิตอยู่ เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขณะนั้นเธอมีอายุได้ หนึ่งร้อยสิบหก ปี ยี่สิบแปด วัน นอกจากนี้ครับ เธอยังเป็นมนุษย์ที่อายุยืนเป็นอันดับสอง เท่าที่เคยมีการจดบันทึกสถิติด้วย ตามหลังนางชานกังมง ผู้ที่มีชีวิตอยู่อายุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ทางนี้ครับ นางทานากะเกิดเมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก แต่งงานกับเจ้าของร้านขายข้าว ขณะที่มีอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี ทำงานในร้านของครอบครัวจนอายุ หนึ่งร้อยสาม ปี เธอรอดชีวิตจากโรคมะเร็งมาถึง สอง ครั้ง และมีชีวิตผ่านช่วงเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างมากมาย รวมถึงสงครามโลกครั้งที่สอง และการแพร่ระบาดของไข้หวัดสเปน ในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ในช่วงบั้นปลายชีวิตของทางนางทานากะนะครับ เธอได้มีการอาศัยอยู่ที่บ้านพักคนชราแห่งหนึ่ง ในเมืองฟุกุโอกะ ซึ่งครอบครัวของเธอได้มีการระบุว่าเธอพยายามที่จะรักษาสภาพจิตใจและร่างกายให้ตื่นตัวตลอดเวลาด้วยการแก้โจทย์คณิตศาสตร์ และอยากรู้อยากเห็นตลอดเวลา กระทั่งเมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาครอบครัวได้มีการแจ้งว่านางทานากะเริ่มป่วยบ่อย และเข้าออกโรงพยาบาลหลายต่อหลายครั้ง
อืมค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับคุณย่าทวดทานากะด้วย